สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ MG ป้ายแดง by praew นะคะ แพลวนะคะจะพามาชม MG5 นะคะ รุ่น D กับรุ่น D พัทนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง รุ่น D นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 625,000 บาท กับรุ่น D พัทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาท ราคาต่างกัน 54,000 บาท เรามาดูกันว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพามาชมกุญแจกันก่อนเลยเนาะกุญแจทั้งสองรุ่นตัว D แล้ว D พัทเหมือนกันเลยค่ะลูกค้าไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวแพรนะคะจะพามาชมภายนอกของรุ่นตัว D ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ กระจังหน้ารถถ้าเป็นตัว D นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าเป็นตัว D พัท ฝั่งนี้ค่ะ สีจะเป็นสีดำด้านค่ะ ต่างกับจากตัวรถค่ะ ต่อมานะคะ รุ่นนี้นะคะ ภายหน้าก็จะไม่มีกล้องมองรอบคันนะคะ แต่ว่ารุ่น D เนี่ยมีกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์ให้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นล้อเนาะล้อเนี่ยรุ่น D กับรุ่น D พัทเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะพามาชมด้านในตัวรถกันเลยค่ะ
ปึ๊บ
ส่วนต่อมานะคะ ด้านในรถนะคะ แตกต่างกันก็คือหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ของรุ่น D เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบเข็มนะคะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็จะไม่มีซันรูฟค่ะ ตัว D จะไม่มีซันรูฟนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ กล้องถอยนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บจะเห็นเป็นกล้องถอยหลังอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้3จุดค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อมานะคะ แพรก็จะพาไปชมกับ MG5 ตัว D พัทกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง ค่ะสำหรับรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่น MG5 D พัทเนอะอันนี้นะคะที่แพรแจ้งไปว่า ข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าแหละแตกต่างยังไงกับตัว D บ้าง ข้างหน้านะคะนี่จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตามที่แพรแจ้งไปมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน 360 องศาค่ะ กล้องมองรอบคันอยู่ตรงไหนบ้าง ตามมาดูกันค่ะ ก็จะอยู่ข้างหน้า1จุดนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่ตรงกระจกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงกระจก แล้วก็จะเป็นด้านหลังค่ะ เป็นด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 3 จุดค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแพรวนะคะ ก็จะพามาชมด้านในตัวรถกันเนอะว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่น D บ้าง มาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว D พัทก็จะมีซันรูฟเนาะในส่วนของซันรูฟ ด้านในรถนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดิจิตอลเนาะค่ะ ส่วนด้านในค่อนข้างที่จะเหมือนกันค่ะ แล้วก็
สีดำ
หลังคาอันนี้จะเป็นสีดำดำดำล้วนนะคะ ลูกค้าแล้วก็เบาะก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
บอกเป็นสีทูโทน
ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพามาชมด้านในนะคะ ว่าซันรูฟเป็นยังไง ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาแล้วก็ต้องมีลดค่ะลูกค้าโปรโมชั่น รุ่น D ก่อนเลย รุ่น D ลูกค้ากำเงินมาแค่ 9,900 บาท ก็ได้รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ ส่วนรุ่น D พัทกำเงินมาแค่ 19,900 บาทค่ะลูกค้า หากสนใจนะคะ เดี๋ยวแพลวจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพลวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ